พี่น้องไม่ได้กินยำวุ้นเส้นสบายดีทุกคนทุกคนโอ้ยมือสั่น กินยำวุ้นเส้นพี่น้อง ไข่เครื่อง <laughs> มาละมากินยำวุ้นเส้นมา กินยำวุ้นเส้นพี่น้อง มา อืม แซ่บ จานดอยไปกระปุง อืม อืมแล้วไปทับทิมหมดไหมล่ะให้แมวไหมล่ะ ไม่อยาก เออเนาะ สบายดีบ้างดู สวัสดีพี่น้อง <laughs> กินยำพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
แมว เออนั่งแมว
แมวจ้าเจ๊
แมว